ไปเลยก็สี่สิบปีที่แล้วครับเนาะสิบห้า สิบหกช่วงนั้นก็เป็นคนที่ชอบดูกีฬาตะกร้อมากครับผมเนาะแต่วันนี้ก็เลยลองมาลอง ลองมาเดาะดูครับเนาะก็ มาเดาะตะกร้อเล่นนะครับมาเดาะตะกร้อเล่นครับผมย้อนวัย ย้อนย้อนไปเมื่อวันวานสี่สิบปีที่แล้ว <laughs> สี่สิบปีที่แล้วเลย นานมากเลยครับผมที่ไม่ได้เล่นตะกร้อเลยเนาะ สี่สิบปีครับผมย้อนไปเลย <laughs> ย้อนไปเลยครับเนาะวันนี้ก็มา รื้อฟื้นคนกันครับผมเนาะ ไม่ว่าจะกีฬาอะไรครับเนาะถ้ามีเวลาเราก็ไป ฝึกซ้อมเล่นได้ครับเนาะเพื่อสุขภาพของเรานะครับผมเนาะมาเตะตะกร้อด้วยกันครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวจะขอเล่นอ่า โอเคครับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวจะขอเล่นอ่าแล้วครับเนาะเราก็มา หันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองครับเนาะหลังจากที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมา ระยะหนึ่งเลยครับเนาะระยะหนึ่ง โอเคครับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวจะขอเล่นอ่า น่าจะ ยังไม่ได้หรอกครับผม <laughs> น่าจะยังไม่ได้เลยครับนะเพราะว่าที่ต้องขาต้องแข็งแรงครับเนาะขาเราไม่ค่อยมีแรงแล้ว เหมือนกันครับผมเนาะ ไม่ว่าจะกีฬาอะไรครับเนาะถ้ามีเวลาเราก็ไป ฝึกซ้อมเล่นได้ครับเนาะเพื่อสุขภาพของเรานะครับผมเนาะมาเตะตะกร้อด้วยกันครับผม เดี๋ยวจะออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันครับผมเนาะก็ มามาชวนเพื่อนๆครับเนาะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายด้วยครับผมเนาะมาเตะตะกร้อเล่นรักในในกีฬาตะกร้อนะครับผมเนาะก็ พอหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเนาะไม่ได้เล่น ทิ้งเวลามาสัก ตอนนี้ก็สี่สิบปีวันแรกครับผมวันนี้วันแรกเลยนะวันนี้วันแรกที่ ที่จะลองมาเดาะตะกร้อดูนะครับผมเนาะ ตะกร้อนี่ต้องขาต้องแข็งแรงครับเนาะขาเราไม่ค่อยมีแรงแล้ว ความ ทรงจำครับผมเนาะมารื้อฟื้นความทรงจำว่าเรา สามารถที่จะเดาะตะกร้อได้ไหมเนาะครับเนาะแต่ก็ยัง กลับมาเล่นให้สนุกเพื่อสุขภาพนะครับผมเนาะผมเองก็ต้องรื้อฟื้นใหม่ครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันแรกในรอบ ย้อนไปก็ไกลมากๆเลย <laughs> ครับเนาะ เห็นลูกชายเขาได้ตะกร้อมาครับเนาะก็ อยากจะรื้อฟื้นความทรงจำครับผม <laughs> อยากจะรื้อรื้อฟื้นความทรงจำสมัยเป็นเด็กนะครับผมเนาะก็ ยองเลยครับผมวันนี้ก็ มาออกกำลังกายครับมาหันมาออกกำลังกายก็ เดินเร็วบ้างครับเนาะเดินแกว่งมือเร็วนะครับผมช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับเนาะนี่พอดี <laughs> ต้องไปเรื่อยๆครับเนาะพอเราก็แล้วครับเนาะเราก็มา หันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองครับเนาะหลังจากที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมา ระยะหนึ่งเลยครับเนาะระยะเดาะตะกร้อเล่นนะครับเนาะก็ไม่รู้จะเดาะได้หรือเปล่าครับผม <laughs> เพราะว่านานมากแล้วครับผมนานมากๆเลยครับที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้เล่นตะกร้อนะครับครับเนาะเพื่อสุขภาพ ของตัวเองนะครับเนาะอยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนมา ออกกำลังกายครับมาดูแลตัวเองนะครับเนาะวันนี้ ก็มา เดี๋ยวจะออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกาย ของเราแข็งแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันครับผมเนาะก็ มามาชวนเพื่อนๆครับเนาะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายด้วยครับผมเนาะมาเตะตะกร้อเล่นวันแรกครับผมวันนี้วันแรกเลยนะวันนี้วันแรกที่ที่จะลองมาเดาะตะกร้อดูนะครับผมเนาะ ตะกร้อนี้ เล่นเพื่อสุขภาพของตัวเองนะครับผมเนาะเราก็ เรามีอายุเพิ่มขึ้นเลยครับผมวันนี้ก็ มาออกกำลังกายครับมาหันมาออกกำลังกายก็ เดินเร็วบ้างครับเนาะเดินแกว่งมือเร็วนะครับผมช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับเนาะนี่พอดี ครับเนาะเพื่อสุขภาพ ของตัวเองนะครับเนาะอยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนมา ออกกำลังกายครับมาดูแลตัวเองนะครับเนาะวันนี้ ก็มา เห็นลูกชายเขาได้ตะกร้อมาครับเนาะก็ อยากจะรื้อฟื้นความทรงจำครับผม <laughs> อยากจะรื้อรื้อฟื้นความทรงจำสมัยเป็นเด็กนะครับผมเนาะก็ เดาะตะกร้อเล่นนะครับเนาะก็ไม่รู้จะเดาะได้หรือเปล่าครับผม <laughs> เพราะว่านานมากแล้วครับผมนานมากๆเลยครับที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เล่นตะกร้อนะครับ <laughs> ต้องไปเรื่อยๆครับเนาะพอเราก็เดาะตะกร้อเล่นนะครับเนาะก็ไม่รู้จะเดาะได้หรือเปล่าครับผม <laughs> เพราะว่านานมากแล้วครับผมนานมากๆเลยครับที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เล่นตะกร้อนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวจะขอเล่นอ่าสครับเนาะเพื่อสุขภาพ ของตัวเองนะครับเนาะอยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนมา ออกกำลังกายครับมาดูแลตัวเองนะครับเนาะวันนี้ ก็มา เดาะตะกร้อเล่นนะครับเนาะก็ไม่รู้จะเดาะได้หรือเปล่าครับผม <laughs> เพราะว่านานมากแล้วครับผมนานมากๆเลยครับที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้เล่นตะกร้อนะครับผมเล่นเพื่อสุขภาพของตัวเองนะครับผมเนาะเราก็ เรามีอายุเพิ่มขึ้นล้อมตะกร้อออกกำลังกายก่อนครับผมเนาะ ขอบคุณมากๆครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ ได้แล้วครับผมสี่สิบปีแล้ว <laughs> ที่ไม่ได้เล่นตะกร้อเลยครับเนาะวันนี้ก็หันมาออกกำลังกายความ ทรงจำครับผมเนาะมารื้อฟื้นความทรงจำว่าเรา สามารถที่จะเดาะตะกร้อได้ไหมเนาะครับเนาะแต่ก็ยัง กลับมาเล่นให้สนุกเพื่อสุขภาพนะครับผมได้แล้วครับผมสี่สิบปีแล้ว <laughs> ที่ไม่ได้เล่นตะกร้อเลยครับเนาะวันนี้ก็หันมาออกกำลังกายเนาะ นานมากเลยครับผมที่ไม่ได้เล่นตะกร้อเลยเนาะ สี่สิบปีครับผมย้อนไปเลย <laughs> ย้อนไปเลยครับเนาะก็วันนี้ก็มา รื้อฟื้น วันแรกครับผมวันนี้วันแรกเลยนะวันนี้วันแรกที่ที่จะลองมาเดาะตะกร้อดูนะครับผมเนาะ ตะกร้อนี้ ย้อนไปเลยก็สี่สิบปีที่แล้วครับเนาะสิบห้า สิบหกช่วงนั้นก็ เป็นคนที่ชอบดูกีฬาตะกร้อมากครับผมเนาะแต่วันนี้ก็เลยลองมาลอง ลองมาเดาะดูครับเนาะก็ ผมเองก็ต้องรื้อฟื้นใหม่ครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันแรกในรอบ ย้อนไปก็ไกลมากๆเลย <laughs> ครับเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวจะขอเล่นอ่าแล้วครับเนาะเราก็มา หันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองครับเนาะหลังจากที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมา ระยะหนึ่งเลยครับเนาะระยะผมเองก็ต้องรื้อฟื้นใหม่ครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันแรกในรอบ ย้อนไปก็ไกลมากๆเลย <laughs> ครับเนาะ ที่ต้องขาต้องแข็งแรงครับเนาะขาเราไม่ค่อยมีแรงแล้ว นะครับเนาะเพื่อสุขภาพ ของตัวเองนะครับเนาะอยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนมา ออกกำลังกายครับมาดูแลตัวเองนะครับเนาะวันนี้ ก็มา ครับเนาะก็เล่นตะกร้อตอนนั้นอายุสัก สิบห้า สิบหกครับผมเนาะช่วงนั้นก็กำลัง กำลังเห่อตะกร้อเลยครับเนาะกำลังชอบกำลัง หลง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้พาเพื่อนๆมาออกกำลังกายครับผมเนาะย้อนไปเลยก็สี่สิบปีที่แล้วครับเนาะสิบห้า สิบหกช่วงนั้นก็ เป็นคนที่ชอบดูกีฬาตะกร้อมากครับผมเนาะแต่วันนี้ก็เลยลองมาลอง ลองมาดูครับเนาะก็ เหมือนกันครับผมเนาะ ไม่ว่าจะกีฬาอะไรครับเนาะถ้ามีเวลาเราก็ไป ฝึกซ้อมเล่นได้ครับเนาะเพื่อสุขภาพของเรานะครับผมเนาะมาเตะตะกร้อด้วยกันครับผมอย่างเลยครับผมวันนี้ก็ มาออกกำลังกายครับเนาะหันมาออกกำลังกายก็ เดินเร็วบ้างครับเนาะเดินแกว่งมือเร็วนะครับผมช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับเนาะดีพอดี เดี๋ยวจะออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันครับผมเนาะก็ มามาชวนเพื่อนๆครับเนาะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายด้วยครับผมเนาะมาเตะตะกร้อเล่นตรงขาต้องแข็งแรงครับเนาะขาเราไม่ค่อยมีแรงแล้ว ความ ทรงจำครับผมเนาะมารื้อฟื้นความทรงจำว่าเรา สามารถที่จะเดาะตะกร้อได้ไหมเนาะครับเนาะแต่ก็ยัง กลับมาเล่นให้สนุกเพื่อสุขภาพนะครับผมเนาะแล้วครับเนาะเราก็มา หันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองครับเนาะหลังจากที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมา ระยะหนึ่งเลยครับเนาะระยะน้อมตะกร้อออกกำลังกายก่อนครับผมเนาะ ขอบคุณมากๆครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ กันครับผมเนาะ ไม่ว่าจะกีฬาอะไรครับเนาะถ้ามีเวลาเราก็ไป ฝึกซ้อมเล่นได้ครับเนาะเพื่อสุขภาพของเรานะครับผมเนาะมาเตะตะกร้อด้วยกันครับผม